3 2 1
ไปแล้วค่ะ อุ้ย แตกไปแล้วหนึ่ง ดูคุณผู้ชมค่ะนี่เห็นไหมของเล่นนี่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะเพราะว่านักวิ่งส่วนใหญ่แล้วก็ จะวิ่งแล้วก็เลือกซื้อสินค้าไปขายต่อไปจำหน่ายต่อนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ ของเล่นน้องๆนี่ก็ต้องมาวิ่งกันแบบนี้เพราะว่ามัน มีมาแบบแปลกๆใหม่ๆแค่อย่างละชิ้น2ชิ้นเท่านั้นค่ะถ้าคุณไม่รีบไม่วิ่งแบบนี้คุณก็จะไม่ได้ของตามที่คุณต้องการนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้เจอภาพแบบนี้ค่ะเพราะว่าสินค้าญี่ปุ่นค่ะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสินค้ามาในรวมๆมาในตู้คอนเทนเนอร์ก็จะไม่ซ้ำหน้าตากันนะคะเราก็จะได้เห็นภาพแบบนี้ค่ะ ได้เห็นภาพแบบนี้ นี่เห็นไหมคะคึกคักมากเลยอ่ะ โกดังเปิดวันแรกนี่บอกเลยนะคะว่าคึกคักมาก เพราะว่า ตู้มาลงใหม่แล้วก็ โกดังเฉพาะโกดังสาย4นะคะพอตู้มาลงใหม่ปุ๊บเนี่ยโกดังก็จะปิดประมาณ 3-4 วันพอปิดเสร็จจัดข้าวของให้เข้าที่เรียบร้อยอย่างที่แลนลงคลิปให้ผู้ชมได้ชมนะคะก็ มาเปิดอีกทีก็เราก็จะเห็นภาพแบบนี้ค่ะก็จะเห็นภาพแบบนี้ ใครอยู่ใกล้มาเดินกันได้ค่ะก่อนเจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจ๊จะพาเดินชมสินค้านะคะโอเคค่ะ
พาเดินชมได้ วันนี้มีเลี้ยงด้วยเพราะว่าเรามีซุ้มโค้กซุ้มขนมซุ้ม
ค่ะ ค่ะ
น้ำนะคะพี่จ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ
โอ้ยหมวกโคกสวยจังเลยหมวกโคกสวยจังเลย เจ๊นี่กำลังไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะ
นะคะ กำลังไลฟ์สดอยู่หน้าร้านค่ะ
กำลังไลฟ์สดอยู่เนาะ เข้ามาติดตามเพจได้
อยู่หน้าร้านไลฟ์สดแล้วก็ 9:10 น.เราจะไลฟ์เฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ส่วนพวกนี้ก็ให้ลูกค้าเขาแบบว่ามีความสุขกัน
ค่ะ
มีความสุขกับตรงนี้สินค้านะคะมีความสุขกับสินค้าไปก่อนแล้วก็10 นาทีเราจะให้มาแกะกล่อง
มาแกะกล่อง
อันนี้เป็นกล่องปิดจากญี่ปุ่นนะคะตัวนี้จะเป็น
กล่องปิดมาเลยนะคะ
กล่องปิดมาเลยลูกค้าสามารถ
ถือว่าเป็นกล่องสุ่มเลยนะคะ
กล่องสุ่มเลยลูกค้าจะสนุกมาก ใครตรงนี้ใครมาที่หลังก็สามารถมีดวงได้ มีดวงที่จะได้ของดีตัวนี้ก็จะเป็น
อืม ค่ะ
character พลาสติกแล้วก็จะเป็นงานจุกจิกจุกจิกอะไรพวกนี้
ค่ะ
เราสั่งต่างหากมาจากตู้นะคะลูกค้าเขา ก็จะมาเล็งของเขาเองแล้วแต่ดวงใครดวงใครเขาก็มานี่แล้วก็ใครได้อะไรเดี๋ยวตอนแรกเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนคู่แข่งขันพอสุดท้ายมาจุกจิกจุกจิกเลือกกันแบ่งปันกันใครชอบแบบนั้นแบบนี้ไอ้นี่ไอ้นั่น
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นชั้น
โอ้56 คนดู
อ๋อ
ขอบพระคุณลูกค้าค่ะลูกสาวมาเฟียนี่เองใช่วันนี้เลี้ยงนะคะเอาซุ้มโค้กมาแล้วก็เลี้ยงฉลองเพราะว่าเมื่อวานที่ตั้งใจว่าจะเลี้ยงเนี่ยเพราะว่าทองขึ้น
สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ
ไป57พอตกกลางคืนทองลงวูบนี่อยากจะยุบเลยนะ อยากจะยุบ ไม่อยากจะเลี้ยงแล้วอ่ะอ่ะมาเจอกัน
ค่ะ
เอ้ย10 นาทีหรือยัง10อุ้ยพี่พอเราคุยเรื่องร้องเพลงนะ ลูกค้าหนูหายไปเลยเหลือ30 คน พอบอกว่าพอคุยว่าร้องเพลงนะคะพี่อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะคะ
เออ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆนะพี่ไปกันเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่ลันลานพาชม เดี๋ยวจะพาชมตรงนี้อีกหนึ่งรอบ เนี่ยเดี๋ยว 9 โมง
ได้ค่ะ
10 นาทีลูกค้าเขาก็จะมา
จะมาตรงนี้
ใช
เดี๋ยวงั้นเจ๊ก็ไปไลฟ์สดของเจ๊ก่อนนะคะเดี๋ยวแลนก็จะทำงานส่วนของแลนไปนะคะโอเคค่ะ
่
ตอนนี้ค่ะลูกค้าเริ่มมารวมตัวกันตรงนี้แล้วนะคะเพราะว่าตรงนี้ค่ะเป็นกล่องสุ่ม เป็น กล่องสุ่ม มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะซึ่งทางโกดังก็ยังไม่รู้นะคะว่าในกล่องเนี้ยเขาจัดอะไรมาให้บ้างค่ะ แล้วทีนี้มันก็จะมีสินค้าแบรนด์สินค้าราคาแพงๆปนมาด้วยเพราะฉะนั้นค่ะ ผู้ซื้อพ่อค้าแม่ค้าก็เลยจะมา เลือกกันแบบนี้นะคะมารอกันแบบนี้นะคะรอเวลาเปิดกล่องนะคะ อยู่ที่ว่าใครนั่งอยู่หน้ากล่องไหนแล้วคุณจะได้อะไรประมาณนั้นเลยค่ะเหมือนกับจับฉลากกันเลยอะว่าในกล่องที่เรานั่งเฝ้าเนี่ยกล่องที่เรานั่งเฝ้านี่จะมีสินค้าที่เราต้องการบ้างหรือเปล่านะคะก็ต้องมาลุ้นกัน ใครโชคดีเนี่ย ในกล่องอาจจะมีแต่ของที่มีคุณภาพของที่ เป็นของแบรนด์ทั้งนั้นเลยประมาณนั้นเลยนะคะ เราไม่สามารถรู้ได้ใช่ไหมคะว่าข้างในมีอะไร
รู้ไม่ได้ ต้องรอเปิดพร้อมกัน
รู้ ต้องเปิดก่อน
เปิดพร้อมกันเลยเขาจะบอกว่าเปิดแล้วก็จะเปิด
ก็เปิดเลยถ้าเกิดน้องยืนเฝ้ากล่องนี้แล้วก็เปิดออกมาไม่
ดวงอะ
ใช่ไหมถ้าของไม่ถูกใจเราก็ไม่เอา อ๋อก็ต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ แต่บางทียืนเฝ้ากล่องนี้อาจจะมีแต่ของถูกใจใช่ไหมคะถ้าโชคดี
มีโอกาส
เริ่มเปิดแล้วนะคะเริ่มเปิดแล้ว อันนี้ปกติแล้วไปจำหน่ายที่ไหนคะหน้าร้านเหรอคะ
เก็บสะสมครับ
อ๋อจริงเหรอ เปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว น้องเขาบอกเก็บสะสมนะ อันนี้ดูสิ ดูสิผู้ชมค่ะ เราก็จะเห็นภาพแบบนี้เลยนะคะ บางท่านค่ะก็เก็บสะสมบางท่านก็ ซื้อไปเพื่อ เอาไปจำหน่ายต่อนะคะส่วนใหญ่แล้วอ่ะ 90% นะคะที่มาเลือกซื้อของเล่นเนี่ยจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าซะส่วนใหญ่เลยนะคะ 90% จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ เนี่ยอันไหนเขาไม่ต้องการเขาเก็บออกเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันต้องไปชั่งกิโลนะคะจุดนี้ต้องไปชั่งกิโล
เดี๋ยวเราไปในส่วนของตัว
บางท่านชมแล้วก็อาจจะมีอาจจะดราม่านิดๆไม่ต้องดราม่านะคะผู้ชมค่ะเพราะว่า คนเราเนาะอย่างคนไทยเราค่ะก็สตังค์ในกระเป๋าก็ไม่เท่าเทียมกันบางคนก็ มีสตังค์เยอะๆก็เข้าช็อปเข้าห้างซื้อสินค้าราคาแพงๆแต่ว่าคนต่างจังหวัดนะคะสตังค์น้อยๆนะเขาก็ไม่มีเงินไปซื้อของแพงๆค่ะเพราะฉะนั้นค่ะเขาก็ต้องเลือกซื้อของมือสอง ไปวางแบกับดินขายตามตลาดนัดต่างๆเขาก็จะไปเลือกซื้อแบบนั้นเราก็จะเห็นพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มนี้นะคะมาเลือกซื้อแล้วก็ไปวางจำหน่าย ตามตลาดนัดต่างๆอย่างที่แลนบอกค่ะสตังค์คนเราไม่เท่ากัน แล้ว ของเล่นเด็กๆเนี่ยบอกเลยนะคะว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงอันไหนที่เราประหยัดได้ก็ต้องประหยัดเพราะว่าน้องๆเล่นแป๊บเดียวก็ต้องเบื่อก็ต้องทิ้งฉะนั้นค่ะ ไม่ต้องดราม่านะคะไม่ต้องดราม่าค่ะเพราะว่าอย่างคนเราสตังค์มีไม่เท่ากันค่ะ เนี่ยแต่ละคนแต่ละท่านก็จะเลือกสินค้าที่ตัวเองต้องการ บางกล่องมาก็ใช้ไม่ได้เลยนะคะบางกล่องมาก็เป็นสินค้าที่ใช้ไม่ได้เลย บางกล่องมาก็ใช้ได้ทั้งกล่องค่ะ นี่ไงมันเป็นกล่องสุ่ม มันถึงได้เป็นกล่องสุ่ม แอบดูเจ๊ค่ะด้านนู้นเจ๊ก็กำลังไลฟ์สด เฟอร์นิเจอร์อยู่นะคะด้านนู้นค่ะ แล้วพอเขามาเลือกตรงนี้เสร็จนะคะมาเลือกตรงนี้เสร็จก็ต้องไปนั่งคัดอีกทีนะ เนี่ยได้มาเป็นตะกร้าตะกร้าก็ต้องนั่งคัดอีกทีนะคะ ต้องนั่งคัดอีกที ว่ามันเป็นสินค้าที่เราจะต้องการจริงๆหรือเปล่าเราจะต้องเอาไปทำกำไรต่อได้หรือเปล่านะคะต้องมานั่งคัดแต่ของเล่นนะที่มาเป็นกล่องนี้น่าซื้อมากเลยนะคะ ราคาถูกกว่าตามท้องตลาดตามห้างครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ อย่างเขาเอาไปบวกเนี่ย50 บาท20 บาท50 บาทเขาก็ถือว่าเขาคุ้มเขาก็ถือว่าเขามีกำไร ใช่ไหมคะ
ตัดสินใจได้เลยตัดสินใจได้เลยนะคะ
นี่จากขอนแก่นเลยนะเราก็ต้องไปส่งถึงขอนแก่นเลย
อันนี้ก็จอง เรียบร้อยแล้ว
อืมเห็นไหมของสวยๆเจ๊แล้วเนี่ยตู้โกก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
วิเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยนั่งตั้งผลไม้ตั้งอาหาร
ทั้งคู่เลยนะ
คือสามารถเนี่ยนั่งแล้วก็โต๊ะ
อัน นี้สไตล์เชสเตอร์ฟิลด์
นี่ก็ติดจองเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็ จองหมดแล้ว
ลูกค้าจากที่ไหนคะจองเนี่ย
ลูกค้าจากขอนแก่น
อุ้ยขอนแก่นได้หลายชิ้นเลยนะ
ใช่
อุ้ย
ขอนแก่น
ค่ะ
คราวที่แล้วเขาก็ไปซื้อที่นู่นมา
ที่โกดังสาขา 2
ชุดใหญ่เลยแล้วก็วันคราวนี้ก็คือกลัวพลาดไงก็เลยมาด้วยตัวเอง
ศาลายาค่ะ
เพราะว่าเขากลัวออนไลน์คือหนึ่งกลัวคือมั่นใจในสินค้านั่นแหละแต่สองคือกลัวไม่ทัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอามากันหลายๆคนแล้วก็แปะจองแปะต่อจองเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเขาเคยเห็นแล้วว่าเขามาแล้วเขาไม่ได้แล้วคนก็
คุณภาพดี
เพราะว่าเราจะให้คนที่มาหน้าร้านเนี่ย
อืม ค่ะ
ก่อนจองก่อนแล้วก็อีก10
ค่ะ ค่ะ
นาทีถึงจะไลฟ์สดไงเขาก็เลยกลัวไม่ทันกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะโอ้ยผู้ชมค่ะแต่ตัวนี้อเนกประสงค์จริงๆนะนั่งโชว์
เมื่อกี้ก็มีคนโทรมา
นะเห็นไหม
เมื่อกี้ก็มีคนโทรมาว่า
อะ เห็นไหมอะ
หรือยังหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะค่ะนี่เห็นไหมเพราะว่าเนี่ยตั้งเป็นโต๊ะได้โต๊ะกลางได้สามารถตั้งผลไม้ดื่มกาแฟได้เลยแล้วก็เนี่ยคุยกันไปเพลินๆเล่นกันไปนะ
และอีกอย่างหนึ่งคือว่าลูกค้า
มันอเนกประสงค์
อย่างเราอะเราเห็นสินค้าแบบนี้เราชอบ เราบอกเอาอย่างเงี้ย2 ตัวไม่ได้นะต้องรออีกเป็นเดือนเป็นปี
ค่ะ อืมก็ไม่รู้
อาจจะมาหรืออาจจะมาแบบอื่นหรืออาจจะมาที่มันไม่แบบนี้ไง
ใช่ ค่ะ
บอกพี่หนูอยากได้ตู้อันเนี้ย พี่
อืม
ต้องเอาแบบอื่นแล้วกันเพราะมีคนจองแล้ว
อย่างเราอย่าง เราประมูลเนี่ยเราก็ไม่สามารถว่าสินค้าที่เราจะประมูลเนี่ยมันมีอะไรมาบ้างแต่ละเที่ยวแต่ละรอบอย่างที่บอกค่ะมันมีอย่างละชิ้น2ชิ้นเองเต็มที่
ใช่ใช่ ใช่ แล้วที่ญี่ปุ่นน่ะของก็หายากขึ้นเพราะว่าญี่ปุ่นน่ะเศรษฐกิจเขาก็ไม่ดี
ค่ะ
เงินเขาก็อ่อนอย่างนี้ใช่ไหมของที่มาแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องไปไกลขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ไป
ค่ะ ค่ะ
คือไป ต้องไปไกลขึ้นแล้วก็มันมีบางที่เขาจะรวบรวมไว้1 ปีเนี่ยเขาจะประมูลแค่2 รอบ แล้วเขาก็จะเชิญแต่ลูกค้าเก่าที่เป็น VIP เข้าคนอื่นเขาก็ไม่ให้เพราะถือว่าเป็นลูกค้าเก่าแก่กัน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้าอื่นเขาก็ไม่ให้เข้าเพราะเราทำเป็น10 ปีแล้วเขาก็จะเชิญเข้าไปปีหนึ่งอ่ะเขาจะเก็บของไว้ให้เรา
ค่ะ
แต่เฉพาะลูกค้า VIP นะตั้งแต่ต้องมีประมูลมกรากับกรกฎา เพราะเขาจะรวบรวมสินค้าไว้ไม่ใช่ง่ายๆนะคะไม่ใช่ง่ายๆใช่เขาต้องใช้เวลารวบรวมแล้วของเขาต้องเด็ด
อืม ค่ะ ไม่ง่ายเขาก็ต้องใช้เวลารวบรวมเหมือนกัน อื
แล้วไม่ใช่เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวก็จะเป็นงาน rare นู่นนี่นี่นั่นต่างๆให้คนไปประมูลกันแล้วเราถึงปีหนึ่งได้บอกว่าปีมกราเนี่ยต้นปีเนี่ยยังไงเราก็ต้องซื้อเก็บไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรกฎาเราก็ต้องซื้อเก็บไว้เพื่อที่เราจะมาขึ้นตู้เพราะไม่งั้นืของเราก็จะแบเบอร์เหมือนคนอื่น
ค่ะ อ ม ค่ะเขาใช้เวลาเก็บ
แต่ว่าความลับนะตู้ที่เราร้านที่เราไปประมูลส่งที่เนี่ยคือความลับ
อืม อืม
ความลับ
ค่ะ
คือเราญี่ปุ่นเขาก็จะไม่ให้คนอื่นประมูล
เพราะว่าเขาถือว่าเราเป็นลูกค้าประจำเขาเขาก็จะเก็บให้เราประมูล
ใช่เราเป็น เราเหมือนเด็กเด็กเด็กเลี้ยงเขาแล้วอะ แล้วเราไปทุกครั้งจะป่วยจะไข้เราก็ต้องไป
อืม ค่ะ
จะว่างไม่ว่างเราก็ต้องไป
อุ๊ยสุดยอดผู้ชมคะติดตามเพจไว้นะคะแล้วก็ติดตามกดกระดิ่งช่องแลนแลนพาเที่ยวไว้นะคะเราจะอัปเดตสินค้าที่มาใหม่ ตู้คอนเทนเนอร์มาใหม่ทุกครั้งเราจะอัปเดตให้ชมนะคะต้องติดตามไว้ต้องกดกระดิ่งไว้นะคะ
พี่อันเนี้ยใหม่ไหม
ใหม่
ใหม่แล้วก็พี่หนูเคยจะเล่าให้ฟังมีลูกค้าบอกว่าอย่างนี้ลูกค้า
ใช่ไหม
เขาบอกว่า นี่เอาไปเปลี่ยนหนังมาเปล่าเนี่ย หนูบอกว่าหนูไม่มีเวลาหนูลงตู้ปุ๊บเนี่ยหนูก็จะมีรูปยืนยันจากญี่ปุ่นกันใช่ไหม่
อืม ใช
แล้วหนูมีปิดได้อาทิตย์หนึ่งทำหนังไม่ทันหรอกแล้วจะเป็นบุ๋มๆแบบนี้มันจะได้ยังไงล่ะ
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกค่ะผู้ชมค่ะแล้วผู้ชมเห็นไหมแลนแลนถ่ายให้ชมตั้งแต่ยกลงจากตู้เลยฝุ่นยังเขลอะอยู่เลยที่มาน่ะถ้าใครตามมาถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปนะคะที่ถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ลงใหม่นะคะถ้าคุณจะเห็นเลยที่เจ้าหน้าที่พนักงานขนเข้ามาแต่ละชิ้นฝุ่นยังเขลอะอยู่เลย
อ่า ใช่ แล้วเว้าไหมพอเรามาจัดเรามาทำแล้วมันเว้าดีนะ
สวยอ่ะใช่เจ๊ต้องรีบสั่งมาอีกนะเนี่ย FC รอ
โอ้ เจ๊กับเฮียเนี้ยแบบเหนื่อยป่วยไข้ก็หยุดไม่ได้ <laughs> ป่วยไข้ก็หยุดไม่ได้จริงๆเพราะว่าคือเราทำงานกันอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเราก็อยากจะให้ต่อเนื่อง
<laughs> เสียงยังไม่ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากให้ลูกค้าแบบหยุดชะงัก
ค่ะ
ลูกค้า คือแบบอยากให้ต่อเนื่องไปแล้วเราก็จะนำสินค้ามาให้ลูกค้าเนี่ยดูเรื่อยๆบ่อยๆเพราะว่าสินค้าพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
หนูมองว่าเป็นเสน่ห์อ่ะมันเป็นเสน่ห์อ่ะมันแล้วมันไม่ใช่ว่ามีตังค์จะซื้อมีตังค์ซื้อไหมซื้อไม่ได้
เออ เออค่ะ
บางคนแบบฉันซื้อต่อแล้วกัน
ค่ะ
ฉันขี้เกียจหาแล้วบอกพี่เขาจะขายของเขาเลยอย่างเงี้ยพี่เอาอันนี้อันเนี้ยพี่ซื้อต่ออะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ
มันไม่ได้พี่ให้เลยเท่านั้นเท่านี้พี่เขาไม่ได้รับหิ้วเขาจะซื้อเข้าบ้านเขาอย่างนี้
อืมใช่ใช่ใช่และอีกอย่างค่ะผู้ชมขาบอกผู้ชมอีกครั้งนะคะการที่คุณดูจากช่องยูทูบหรือว่าตามเพจแล้วค่ะคุณจะจองสินค้านะคะต้อง
เขาก็เสียสละมาเหมือนกัน
โอนจองครึ่งหนึ่งนะคะ 50% นะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณมาทีหลังเนี่ยคุณก็ต้องทำใจนิดนึงคือเขาเสียเงินครึ่งหนึ่งแล้วยังไงเขาก็ต้องให้เขาไปนะคะเพราะฉะนั้นค่ะมาแล้วอย่าให้เสียเที่ยวเดินดูให้ทั่วๆสินค้าเราเฟอร์นิเจอร์เรามีเป็นร้อยชิ้นนะคะเจ๊ก็สามารถเลือกชมได้โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ใช่ครึ่งหนึ่งใช่ ใช่ ค่ะสีต่างๆแกะสลักแล้วก็มาแปะ
ไม้สีต่างๆแกะสลักแล้วก็มาแปะเข้าไปค่ะเนี่ยเวลาเราลูบมันก็จะมีรอยนูนสะดุดมือนะคะเนี่ย ค่ะแต่งานไม้เนื้อแข็งแบบนี้ค่ะท่านคือ มันสามารถเก็บเป็นทรัพย์สมบัติลูกหลานได้มันอยู่เป็นร้อยๆปีได้ไม้พวกเนี้ยใช่ไหมคะปลวกมันไม่กิน ปลวกมันไม่กินมันและจมน้ำ
นี่อย่างนี้มันมีมาโห
สนใจชิ้นไหนแจ้งได้นะคะ
อย่างงี้เหรอคะมันมี เพราะว่าสินค้าที่นี่มันเป็นสินค้ามือสองที่เขาไปประมูลมาใช่ไหมคะไปประมูลมาทีนี้มันจะมีอย่างละชิ้นเท่านั้น
<laughs> ตามสบายค่ะ ตามสบายเลยค่ะ ระวังไม่ทันนะคะ
ไม่ค่อยมีซ้ำกันค่ะท่านเดินดูได้เลย แต่ละตัวนี้จะไม่ค่อยมีซ้ำ ถ้าซ้ำกันจริงๆเอาเหอะไม่เกิน2ชิ้น
หนูยังหารหัสไม่ได้เลย
ถ้าซ้ำกันจริงๆอะนะคะ
อ๋อ
จุดนี้ค่ะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะหลังจากที่คลิปลงไปแล้วนะคะก็มี FC มีผู้ชมทางบ้านโทรสอบถามมาเยอะเจ๊บอกอย่างนั้นนะคะผู้ชมค่ะแลนๆอยากจะให้ ท่านแวะเข้ามาชมสินค้าเองนะคะบางท่านบอกว่าอุ๊ยแลนๆทำไมราคาสินค้ามือสองที่นี่ราคาสูงจังเลยก็อย่างที่บอกค่ะสินค้ามีคุณภาพ สินค้าเป็นของ ญี่ปุ่นเป็นของยุโรปนะคะเพราะฉะนั้นแลนๆอยากจะแนะนำให้คุณ มาดูให้เห็นกับตาค่ะว่าคุณภาพสินค้า เป็นยังไง ราคาเขาถึงได้ตั้งราคาไว้สูงวันนี้นะคะที่เรามาถ่ายทำเนี่ยทำราคาให้หมดแล้วนะอันนี้คือลดแล้วนะคะลดแล้ว ตรงนี้นะคะให้สังเกตนะคะผู้ชมค่ะตรงนี้ก็จะมีความ หน้ากว้างความสูง แล้วก็ความยาวค่ะ เขาจะลงให้อย่างละเอียดเลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นราคาที่ลดแล้วนะคะ เฟอร์นิเจอร์วันนี้นะคะซื้อ 1,000 ลด 10% ซื้อ 5,000 ลด 15% แล้วก็ซื้อครบ 10,000 ลด 20% ค่ะแล้วส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะแปะราคาลดให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ ลูกค้ากำลังเลือกซื้อโต๊ะอยู่นะคะ ถูกใจมั้งไหมคะ
ถูกใจครับผม
ถูกใจอยู่เนาะ
ครับผม ถูกใจอยู่
ท่านมองว่าสินค้าที่นี่ราคาเป็นไงบ้างคะ
ก็
ถ้าเปรียบเทียบว่าเป็นมือสองอย่างเงี้ย
ก็ราคาก็ เหมาะสมกับคุณภาพอยู่นะคุณภาพสินค้ามันก็โอเคอยู่นะ
ผู้ชมค่ะก็ลูกค้าท่านนี้ค่ะเดี๋ยวขอเสียงก็ได้
คือ เท้าเนี่ย
สินค้ามันเป็นมือสองท่านมองว่าพอรับได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เรามาเห็นสินค้าแล้วเนาะมันมีคุณภาพ
ก็เทียบ ใช่ ก็ ครับสภาพสเพิบอะไรก็ ดีอะสภาพไม่บางตัวก็ไม่เก่าเลย
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะอันนี้เรื่องจริง
ก็ดูไม่เก่า บางตัวก็ดูไม่เก่าเลย
ค่ะเจ๊
นี่อย่างตัวนี้ก็ดูใหม่นะฮะ
ตัวนี้นะคะ
ครับผมตัวนี้ก็ใหม่ อืม
จริงค่ะจริง
อืม
เนี่ยเห็นไหมคะสินค้าคือ
สภาพดี เดี๋ยว
อันนี้ไม่ได้จ้างมาให้พูดนะ
ผมดูช่องคุณแลนแลนอยู่อะนะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
วันนี้ได้มาเห็นตัวจริง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะดูเปรียบเทียบตัวนั้นก่อน
ค่ะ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 ตามสบายค่ะตามสบายค่ะอ๋อดูประจำเหรอคะ